ไปญี่ปุ่นใช่ปะแล้วก็มาเปลี่ยนเครื่องที่เชียงใหม่อะไรเงี้ยก็เลยแบบเออว่า ซี เจ เอ็ม นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยไปอยู่ดีก็บังเอิญบังเอิญเจอเพื่อนอีกสี่ท่านนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้ออนด้วยนะคะยังไม่มีทางรู้อะไรจะออนไม่ต้องไปตั้งสปง space อะไรนะฮะหนูเชื่อใจได้สุดแล้วในชลาไลน์ห้าคนไม่ได้เลิ่กลั่กไม่ได้เลิ่กลั่ก
เป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้ว ไม่มีอะไรก็แค่อยากแอล Oh baby อย่าเข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไง E I E I E I
ตอนนี้ถึงบ้านแล้วค่ะพอดีว่าไปทำงานมาแล้วสภาพก็คือสิวขึ้นเม็ดหนึ่งหลังจากที่กลับจากเออเราไปประเทศญี่ปุ่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบสภาพน้ำคือเขาดีเกินแล้วแต่หน้าหนูไม่รองรับกับสภาพน้ำประปาของประเทศนั้นก็เลยแบบเกิดสิวขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยดีที่แบบสิวมันไม่ได้เป็นการรบกวนกับการทำงานมากนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> อะไรคะไหนแคปหมูที่ฝากซื้อเอ้ยประเทศประเทศประเทศญี่ปุ่นมีแคปหมูด้วยเหรอคะประเทศญี่ปุ่นมีแคปหมูด้วยเหรอคะเนี่ยแต่ละคนแบบจริงเหรอทุกคนตอบไปว่าอะไรคะคือหนูไปเที่ยวคนเดียวเว้ยก็เลยแบบเออคือคือหนูตอนแรกวางแผนแล้วก็จองตั๋วไปแล้วทุกคนก็คือตามมาทุกคนคิดถึงหนูแหละเออก็เลยแบบเอ้ยอ้อนอยู่ไปเที่ยวคนเดียวไม่ได้ต้องมีเราอะไรเงี้ยเออก็เลยรู้สึกว่าเออไปประเทศญี่ปุ่นแป๊บนึงอะไรเงี้ยโดนน้องแมวคนไหนตกที่จริงโดนตกหมดเลยแล้วคือเหมือนแบบน้องบรูซิเฟอร์จะเป็นน้องที่เป็นเป็นน้องเหมียวที่ไม่ค่อย friendly นักเราก็เลยรู้สึกว่าเราจะต้องไปยุ่งวุ่นวายกับบรูซิเฟอร์เยอะหน่อยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบน้องแบบเขาเรียกว่าไงคือคือหนูมาเปลี่ยนเที่ยวบินกลับกรุงเทพอะค่ะทุกคนคือเหมือนแบบไปญี่ปุ่นใช่ปะแล้วก็มาเปลี่ยนเครื่องที่เชียงใหม่อะไรเงี้ยก็เลยแบบเออว่า ซี เจ เอ็ม นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะได้แบบเอ๊ยยังไงดีนะแล้วก็ค่อยกลับกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปอยู่ดีก็บังเอิญบังเอิญเจอเพื่อนอีกสี่ท่านนะคะก็เลยแบบเฮ้ยงั้นเอางี้เราแบบไปเที่ยวเล่นกันดีกว่าอะไรเงี้ยโอ้ก็เป็นสาย cafe hopping กันหมดอะไรเงี้ยเออนั่นแหละไหนบอกไปญี่ปุ่นเอ้ยหนูบอกเออใช่หนูบอกไปญี่ปุ่นก็ไปญี่ปุ่นมาก็เปลี่ยนเครื่องที่เชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเป็นอะไรที่แบบเออก็เลิศอยู่นะเอาจริงนั่งคุยกันเว้ยว่าแบบ นั่งคุยกันเว้ยว่าใครจะไลฟ์คนแรกใช่ปะ แล้วแบบก็นั่งคุยกันแล้วก็แบบนอนอไลฟ์คนแรกก็คือจะต้องรองรับรองรับแรงกระแทกก่อนอันดับแรกก่อนเลยที่จะต้องมีคนถามอะไรเงี้ยเออ <laughs> ถลอกก็ไม่ได้ถลอกเท่าไหร่นะคะก็แบบก็เดินนู่นเดินนี่ชนนู่นชนนี่ไปเลยก็เขาเรียกว่ารอยฟกช้ำมากกว่าถลอกอะไรเงี้ยเราเชื่อคนง่ายนะไปญี่ปุ่นโดนกักตัวไหมก็ก็มันมีเออเนื่องจากเราฉีดวัคซีนที่มีคุณภาพไม่มีตัวเลือกดีกว่าเออในประเทศไทยแล้วนั่นเองนะคะก็เลยก็ทำตามมาตรการที่เขาว่าไว้เลยค่ะอันนี้คือเราก็แบบเออทำทำถูกกฎเป็นแบบจังหวัดญี่ปุ่นนะคะอืมญี่ปุ่นมีญี่ปุ่นมีรถแดงด้วยเหรอคะว้าบางทีรถเก๋งจำได้ว่าคนที่เอ่อจะได้ใบขับขี่ที่ญี่ปุ่นได้เนี่ยจะต้องแบบจะต้องสอบหนักอยู่นะเออเออมีรถแดงด้วยดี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 ทุกคนเป็นกำลังใจให้ออนด้วยนะคะยังไม่มีทางรู้อะไรจะออนไม่ต้องไปตั้งสปง space อะไรนะฮะพี่ทีมงานคือเขาแคปมาให้ดูด้วย <laughs> อืมพี่ทำงานไปนั่งฟังมา แล้วก็มาสรุปให้พวกหนูฟัง space นี้ห้ามชลาลัยเขา ก็ก็ก็ ก็โหดอยู่นะคะเปส่องแท็กมาเหมือนกัน เออ บอกแล้วในไลฟ์นี้ ผมว่าผมอะโปะน้อยสุดแล้วจริงๆ ถ้าเทียบกับทุกคนเชื่อไหมผมบอกเลยว่าผมแบบเตรียมตัวมาอย่างดีมาก เพราะว่านอนอเป็นด่านหน้าใช่ปะคนไลฟ์คนที่สองจะพี่แก้วให้เดา พี่แก้วพี่พี่เนย พี่ตวอไลฟ์ยังเนี่ย เชื่อจะเชื่อจริงๆไลฟ์นี้เฮ้ยบางทีอาจจะมีแบบนัยยะสำคัญลองฟังดีๆก่อนลองฟังดีๆก่อนอาจจะมีนัยยะสำคัญอะไรบางอย่างที่มันแบบสื่อถึง ที่จริงผมก็แบบผมว่าผมก็ก็ไม่ได้ปั่นเก่ง ผมก็ไม่ได้โป๊ะเก่ง ผมก็ก็ spoil อยู่นะ เอาจริงผม spoil ไปเยอะมากเลย คุณรู้เปล่าตั้งแต่ไลฟ์เดี๋ยวไปดูย้อนไลฟ์มานะ เอาจริง อะไรคะ เมื่อไหร่จะลงรูป Dream Catcher Dream Catcher คืออะไรอะคะ อ๋อ Dream Catcher ไม่คือพวกหนูอะเอาจริงคือแค่เบียวเล่นๆเว้ยทุกคนคือแบบ คือเห็นว่ามันน่ารักแล้วมันมีห้าสีพอดีอะไรก็เลยซื้อมาเออไม่มีอะไรเลยจริงๆ ไม่มี ไม่มีอะไรอะทุกคนมันไม่มีอะไรก็เลยงงว่าแบบเออทำไมลงกันเหอะเหอะกันลงทำไมนี่หนูยังไม่ลงเลยเข้าใจปะคือแบบก็งงว่าลงอะไรเงี้ยเอางี้เดี๋ยวนอนๆลงเมื่อไหร่เดี๋ยวหนูลงตามโอเคเออก็เลยแบบงงงงงว่าแบบเออ Dreamcatcher อะไรคือมันมีนัยยะอะไรหรอ <laughs> คือไปนั่งฟังใน space มาเหมือนกันนะคะก็รู้สึกว่าจริงเหรอ อะไรอย่างเงี้ยคือพี่เขาว่าส่งมาในกลุ่มแล้วก็เหมือนแบบอัด อัดช่วงหนึ่งคือไม่รู้ว่าแต่ space มันอัดไม่ได้ปะมันคง feel เหมือน Clubhouse อะไรแต่มันแค่ในกลุ่มค่ะไม่ได้เปิดเผยข้างนอก member ครับจริงเหรออะไร <laughs> คือแค่ซื้อ Dreamcatcher เฉยก็คือเหมือนแบบก็แค่ซื้อเออก็ก็ไปเรื่อยอยู่นะเออจริงๆไม่มีอะไร ก็เดี๋ยวรอแบบถ้าเกิดนอนนอนลงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวอีกไม่นานหนูก็ลงตามแหละมันก็แบบสบายๆอย่างเงี้ยค่ะก็เห็นแบบเห็นเพื่อนลงก็เดี๋ยวเบียวบ้างอะไรเงี้ยไอ้นะคะสเปคเขาห้ามชลายหนูไม่ได้เข้าเอาจริงหนูไม่เข้าเว้ยดักฝันแฟนโอ้ก็คงเป็นอย่างนั้นนะคะมัน Dream Dreamcatcher นี่คือชื่อเอ่อ ชื่ออะไรเหรอคะอ๋อ อ๋อมันตะข่ายดักฝันอืมเราเชื่อเธอสุดใจขาดดิ้นหนูเชื่อใจได้สุดแล้วในชลาลายห้าคนคือเอาจริงก็คันปากเหมือนกันแหละเออก็อยากจะ อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่สามารถจริงๆไม่สามารถ unit ใหม่ไหมยังไงดีอะไรเหรอคะ unit unit ไปประเทศไหนมาบอกแล้วว่าไปญี่ปุ่นนะคะอืมชื่อใหม่ชลาลัยชลาลัยมีชื่อด้วยเหรอคะชลาลัยมันไม่ได้แบบอ่าคนเขาเรียกเฉยๆหรอหรือว่าจริงๆแล้วชื่อกูมันชื่อชลาลัยจริงๆอ๋อโอ้แต่จำได้นะคะตอนที่ชลาลัยอ๋อใช้ชื่อนี้มาแบบเป็น officially คือเหมือนเป็นแบบน่าจะตอนตุ๊ปป่าน่าจะตุ๊ปป่าน่าจะก็เลยเรียกชลาลัยเป็นต้นมาโอ้ต้องเปลี่ยนชื่อใหม่ด้วยเหรอคะว้าว เราต้องเปลี่ยนชื่อใหม่ด้วยละเอาจริงออนเป็นคนเก็บความลับเก่งมากเลยนะทุกคนเขาเรียกว่าเลือกที่จะ spoil หรือเรื่องที่จะไม่ spoil ดีกว่าเพราะฉะนั้นยังไงไลฟ์นี้ก็ไม่มีทางหลุดค่ะเลิกลากเกินนะจับแว่นจนหมด <laughs> ไม่คือที่จับอะเพราะน้องมันหลวมเข้าใจปะคือหนูไม่มีดั้งคือมันมีดั้งอะแต่เออเขาเรียกถาดมันกว้างชลาลายจังสลานังคัจฉามิคืออะไรอะอ๋อบทสู้โอ้ sorry ขอโทษค่ะพุทธศาสนิก อันนี้คือนี่ใจร้ายอะเธออะ body language เธอไม่ได้เลยอะยุกยิกไปหมด คือที่จริงกล้องมันสั่นเฉยๆทุกคนเห็นปะคือคือเวลาพูดอย่างเงี้ยกล้องมันเป็นอย่างเงี้ยแล้ว ไม่ได้เลิ่กลั่กไม่ได้เลิ่กลั่ก ก็บอกแล้วว่าแค่ไปเที่ยวเกาหลีด้วยกันทั้งหมดแล้วคือบังเอิญเจอที่ประเทศเชียงใหม่แล้วก็บังเอิญอีกในการเอ่อนั่งเครื่องบินลำเดียวกันและกลับมากรุงเทพค่ะทุกคนจบอ่อนอาการไม่ใช่แหละเออออนไม่ได้อาการออกใดๆทั้งสิ้นนะคะคือออนว่าออนก็ปกติสรุปประเทศไหนอ่าประเทศเออเมื่อกี้เราไปโครเอเชียมานะคะโครเอเชียมาจากไหนก่อนไม่พาพี่แก้วกลับมาด้วยพี่แก้วบอกเดินกลับเอาหรอพี่แก้วอ๋อพี่แก้วเดินกลับโอเคเมื่อกี้ที่พูดไปว่าสนามบินบังเอิญเจอกันเหลือสี่คนพี่แก้วเดินกลับโอเคพี่แก้วเดินกลับเนาะ โอเคจำในซีรีบัมพี่แก้วเดินกลับส่วนสี่คนนั่งเครื่องกลับโอเคโอเคน้องออนชอบเพลงอะไรของ forty-eight Group เหรอคะ Make Noise ค่ะอ่า Frustration ชอบ Bokutachiwa แต่คือตัวใน Rumor ก็ชอบนะก็นั่งฟังตอนตอนที่เดินกลับมากลับมาจากหน้าปากซอย Teacher Teacher ก็ชอบอุสะก็ชอบสุกินันดะเออชอบหลายเพลงมากเอาจริงหนูอ่ะหนูหนูว่าหนูแบลนะหนูหนูชอบอะไรแบลๆนี่กะว่าซิงหน้าแบบซิงหน้าหน้าอะไรอย่างเงี้ยผมแกะไหม <laughs> อยากทำผมแกะหนูอยากเป็นไอดอลอะอยากได้แบบกระโปรงลูกไม้ลายสกอตคือเข้าใจแหละว่ามันต้องรองรับแรงกระแทกอะเนาะแต่บอกเลยว่าถ้าแข่งกันว่าความเป็นเรื่อยของห้าคนเนี่ยหนูว่าหนูอะก็ไม่ก็ติด top three อะ unit แซบๆโอ้ยไปกินส้มตำมาหรือบอเออมันจะไปแซบอะไรปื้นฉีดน้ำเด้อเด้อเจ้าอืมกินน้ำก่อนเออลืมกิน กินเออกินแล้วดิหนูกินไปแล้วอึกหนึ่งกินแล้วซีเจมอยู่ที่ไม่คือเล่าก่อนคือไปญี่ปุ่นแล้ว เอ่อ มาพักเครื่องที่เชียงใหม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าไป landing เชียงใหม่แล้วก็แบบก็เลยแบบว่าแบบเออเดี๋ยวหนูว่าสัญญากับพี่ออมมาแล้วว่าจะไป ซี เจ เอ็ม สักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เลยแบบแวะไป ซี เจ เอ็ม แต่ว่าไม่มีใครอยู่หอเลยก็เลยไปหาน้องแมวแต่ว่าเจอพี่ลีนาแล้วค่ะก็แบบสวัสดีพี่ลีนาเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออ have fun ใช่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยเออพี่นาแบบคิดถึงอะไรอย่างงี้เออแล้วก็ได้กินของได้กินของอร่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่มีอะไรมากก็ไป cafe hopping ไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็แบบเขียนหนังสือได้ประมาณ dialogue นึงแล้วก็เออไปเล่นกับแมวอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้แมวเลีย แล้วแล้วก็ทาง official บอกว่าช่วยขายของหน่อยก็เดี๋ยวช่วยขายของให้ปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรมากปกติคาเมะ คานาเมะน้องเงียบมากแต่น้องน้องเป็นคนที่ถ่ายรูปขึ้นคิราคิราเป็นน้องที่แบบนิสัยเหมือนเนยมากเลยเนยแบบตกหลุมรักเนยไม่เคยรักแมวแต่เนยจะเลี้ยงแมวแล้วทุกคน <laughs> ล็อกเล่นนะ แต่ก็บอกเดี๋ยวเนยจะเลี้ยงแมวแล้วแต่เนยบอกว่าเนยต้องเลี้ยงคิราคิราอะไรอย่างเงี้ย
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.